โอเคครับผมโมนี่กวางห้าตัวนี้สำหรับแจกนะครับ รอติดตามได้ ในช่อง YouTube เลยนะครับผม ว่าจะลงตัวไหนนะครับจะมีเกมมาให้เล่นนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ดูนะครับ แจกนะครับเก็บไว้แจกนะครับโมนี่ห้าตัวนะครับ บางตัวก็มีตำหนิปีกเป็นรูนิดหน่อยนะครับ แต่ทรงดีหมดครับ ตัวนี้งามนะครับ หลังปีกมีตำหนิหน่อยครับ หกจุดสี่ นะครับตัวนี้ ตัวนี้ หกจุดสอง นะครับตัวนี้ยาวๆนะครับ เจกงจีนะครับ นี่นะครับ ยาวๆนะครับ เดี๋ยวรอติดตามครับว่ารอติดตามคลิปนะว่าจะให้เล่นเกมอย่างไรนะครับผม โอเคครับผมขอบคุณครับ